คือตอนนี้เศรษฐกิจโดยพื้นฐานก็มีการชะลอตัวอยู่แล้วนะครับ ทั้งจากภาพเศรษฐกิจโดยรวมของทั้งโลก การส่งออกที่อาจจะชะลอตัวลงนะครับ ก็ทำให้สภาพเศรษฐกิจเนี่ยมีลักษณะที่ค่อนข้างซบเซา ผมเพิ่งกลับมาจากสมุทรสงครามภูเก็ตก็ดีเนี่ยก็การท่องเที่ยวก็ยังไม่ กระกระเตื้องมากนักนะครับ เพราะงั้น การที่เราจะมีมาตรการเพื่อที่จะเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ช่วยให้ สวัสดิการของพี่น้องประชาชนดีขึ้น หรือแก้ไขปัญหาต่างๆ ก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ ผมอาจจะขออนุญาตพูดถึง สอง ปัญหาที่มันจะกระทบกับเศรษฐกิจโดยที่เราอาจจะไม่ได้นึกถึงนะครับ ปัญหาแรกก็คือปัญหาภัยแล้งที่มันจะเกิดขึ้นตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปนะครับ ไปจนถึงต้นปีหน้า ผลลัพธ์ถ้าเกิดว่ามีการจัดตั้งรัฐบาลที่ล่าช้า มีแผนการดำเนินงานที่ช้าเนี่ยมันจะกระทบกับภาคเศรษฐกิจการเกษตรนะครับ ก็ทำให้การทำการเกษตรอาจจะได้รับความเสียหายนะครับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคเกษตรในชนบทต่างๆ ก็จะมีเศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะฮะแล้วก็จะทำให้เศรษฐกิจโดยภาพรวมก็ซบเซามากยิ่งขึ้นไปด้วย ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่จำเป็นต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนด้วย ก็คือการที่จะป้องกันเรื่องของฝุ่นละอองขนาดเล็กนะซึ่งมันจะวนกลับมาปลายปีนี้ เพราะงั้นเวลาที่เราเสียไปในแต่ละช่วงเวลาแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่จริงๆเราควรจะนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาทั้งเฉพาะหน้าป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคต รวมถึงแก้ปัญหาโครงสร้างในระยะยาวครับผม จริงๆมันได้เริ่มเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงต้นปีนะครับจากต้นปีก็คือเดือนมกราคมมาจนถึงเดือนพฤษภาคมเนี่ยปริมาณฝนโดยเฉลี่ยของประเทศไทยเนี่ยลดลงไปกว่าปีปกติประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็แปลว่าปริมาณน้ำที่เราจะใช้กักเก็บไว้ได้หรือปริมาณน้ำที่จะใช้เพื่อการเกษตรเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปนะครับเราเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วในกรณีของสวนทุเรียนที่จังหวัดชุมพรก็เริ่มมีผลผลิตที่เสียหายปีนี้คาดว่าทุเรียนของชุมพรก็อาจจะลดน้อยลงไปประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่จริงๆแล้วทุเรียนเนี่ยกลายเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของจังหวัดชุมพรและก็ของภาคใต้เพราะงั้นอันนี้คือตัวอย่างนะครับนอกจากนั้นเนี่ย พี่น้องเกษตรกรที่เริ่มทำนาไปแล้วนะครับขณะนี้ก็พบว่าฝนเนี่ยน้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับผลก็คือจะต้องใช้น้ำที่มาจากอ่างเก็บน้ำเนี่ยเพื่อที่จะลดไอ้ความเสียหายที่จะเกิดขึ้นเพราะงั้นมันเลยทำให้ปริมาณน้ำใช้การได้ในอ่างเก็บน้ำเนี่ยลดลงไปจาก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะของปริมาณน้ำที่มีเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลา หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะครับเพราะงั้นถ้าไม่สามารถที่จะมีการบริหารจัดการที่ดีได้เนี่ยเมื่อถึงปลายฤดูฝนเนี่ยครับปริมาณน้ำเนี่ยจะไม่เพียงพอสำหรับการที่จะ ทำการเกษตรในฤดูแล้งถัดไปได้ เพราะงั้นภาพรวมเนี่ยมันจึงกลายเป็นสิ่งที่มันเป็นปัญหาไม่ใช่เฉพาะในปีนี้ แต่มันวางแผนต้องวางแผนล่วงหน้าไปจนถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในต้นปีหน้า แล้วก็ถ้ามันมี ผลกระทบที่ค่อนข้างแรงและก็ยาว อย่างเช่นที่เกิดขึ้นในปี ห้าแปด ห้าเก้า สองปีนั้นเนี่ยเอลนีโญเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด สิบเก้า เดือน เพราะงั้นถ้าเกิดว่าเอลนีโญเริ่มต้นที่เดือนนี้ และใช้เวลา สิบเก้า เดือนก็จะครอบคลุมไปจนถึงฝนฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย เพราะงั้นในการวางแผนการจัดการเรื่องการใช้น้ำเรื่องการเกษตรเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วนโดยเร็วที่สุดนะครับ เพราะงั้นก็อยากจะให้มีรัฐบาลที่เข้ามาบริหารจัดการประเทศอย่างแท้จริงโดยเร็วครับ คือปรากฏการณ์เอลนีโญเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับระหว่างฝั่งที่ใกล้กับประเทศไทยก็คือใกล้กับทวีปเอเชีย กับฝั่งที่ใกล้กับทวีปอเมริกาใต้ เพราะงั้นการศึกษาตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างแม่นยำว่าถ้าอุณหภูมิของน้ำในสองฝั่งเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นจากปกติ มันจะทำให้ทิศทางลมที่จะหอบเอาฝนจากมหาสมุทรแปซิฟิกเข้ามายังประเทศไทยเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปไหมนะครับ อย่างเช่นปีเอลนีโญที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะที่ ลมเนี่ยที่มาจากมหาสมุทรแปซิฟิกที่วิ่งเข้ามาทางทวีปเอเชียเนี่ยแรงไม่พอมันก็จะย้อนกลับไปตกในทวีปอเมริกาใต้ก็เป็นปีเอลนีโญแต่ปีที่แล้วที่เราลุ้นกันเรื่องน้ำท่วม มันก็เป็นปีที่ฝั่งนี้มันมีอุณหภูมิในมหาสมุทรสูงนะครับลมก็จะพัดเข้ามาแล้วก็หอบไอน้ำที่ที่ระเหยมาจากมหาสมุทรเนี่ยเข้ามาเป็นฝนที่มากในปีนี้ เพราะงั้นการพยากรณ์เนี่ยค่อนข้างมีความแม่นยำเหลือแต่ว่าตอนนี้เราพยากรณ์ไปได้ไกลสุดเนี่ยก็คือประมาณเดือนเมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สิ่งที่เรากังวลก็คือหลังจากนั้นที่เรายังพยากรณ์ได้ไม่ถึงอ่ะมันจะยังเป็นปีเอลนีโญอยู่หรือเปล่า เพราะเราเคยเจอตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ตอนนั้น สิบเก้า เดือน เพราะงั้นตอนนี้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยประมาณสักไม่ถึง สิบสอง เดือนดีนะครับ เพราะงั้นเราก็ยังกังวลว่าแล้วที่เหลือของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยจะเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเกิดเจอเอลนีโญไปสักสองฝนเนี่ย ปริมาณน้ำที่เรากักเก็บเนี่ยไม่น่าจะพอครับ แนวทางก็มีด้วยกัน สี่ ส่วนนะครับ แนวทางแรกก็คือแนวทางที่จะต้องบริหารการจัดการน้ำในอ่างเก็บน้ำนะครับ ที่เป็นอ่างเก็บน้ำทั้งขนาดใหญ่ขนาดกลางนะครับ ให้มันมีความสอดคล้องกับความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตงั้นอันนี้มันก็จะโยงไปถึงประเด็นที่สองก็คือเรื่องแผนการปลูกพืชนะครับ ซึ่งเราจำเป็นจะต้องมีแผนการปลูกพืชที่สอดคล้องกับสภาพอากาศและก็น้ำในเขื่อน ซึ่งมันก็จะโยงไปถึงข้อที่สามก็คือถ้าเช่นนั้นถ้าเราอยากให้มีการปรับเปลี่ยนเรื่องของการปลูกพืชเราก็ต้องมีมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรซึ่งมาตรการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรก็จะโยงกลับไปที่งบประมาณนะครับไม่ว่าจะเป็นงบฉุกเฉินเฉพาะกิจในช่วงนี้หรืองบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะงั้นไอ้การที่เราจะมีรัฐสภาและเราจะมีรัฐบาลที่สมบูรณ์ได้ก็จะทำให้กระบวนการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันลุล่วงได้เร็วขึ้นประเด็นสุดท้ายก็คือการที่เราจะช่วยอย่างเร่งด่วนในการที่จะจัดหาน้ำไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพื้นที่เกษตรซึ่งอาจจะเป็นทั้งน้ำบาดาลและก็สระในไร่นาของพี่น้องเกษตรกรหรือในชุมชนท้องถิ่นต่างๆแล้วก็ขณะเดียวกันก็คือน้ำอุปโภคบริโภคที่ตอนนี้หลายพื้นที่ก็ขาดแคลนแล้วเพราะงั้นก็จำเป็นต้องมีพื้นที่กักเก็บน้ำเพราะว่าเวลาเราพูดถึงเอลนีโญเนี่ยมันแปลว่ามันมีฝนน้อยกว่าปกติแต่ไม่ใช่ไม่มีฝนเลยยังมีอยู่แต่มันน้อยกว่าปกติเพราะงั้นหน้าที่ของเราก็คือต้องเก็บน้ำไว้ให้ได้นะครับเพราะงั้นไอ้สี่ส่วนเนี่ยที่เราจะต้องดำเนินการสอดคล้องกันเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องรีบทำนะครับตั้งแต่การบริหารจัดการน้ำในเขื่อนการปรับแผนการปลูกพืชให้มันสอดคล้องกับความเสี่ยงของฝนที่จะเกิดขึ้นนะครับการที่เราจะมีมาตรการช่วยเหลือจูงใจพี่น้องเกษตรกรให้สามารถปรับเปลี่ยนพืชได้แล้วก็การที่จะมีแหล่งที่จะจัดหาน้ำหรือรูปแบบที่จะจัดหาน้ำทั้งสำหรับเรื่องการเกษตรและก็อุปโภคบริโภคครับ ก็น่าจะเป็นตัวเลขในหลักแสนล้านบาทนะครับเพราะว่ามันกระทบกับภาคการผลิตทางการเกษตรในวงกว้างนะครับแต่เราก็อาจจะยังต้องรอดูอีกสักนิดหนึ่งนะครับว่า การบริหารจัดการเนี่ยเราทำได้ดีไหมคือความเสียหายที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้ต้องเรียกว่ามันไม่ได้เป็นของตายตัวเพราะว่าเอลนีโญเนี่ยถ้าเราบริหารจัดการดีไอ้ความเสียหายเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงได้นะครับเพราะงั้นจากความเสียหายที่มันอาจจะเกิดขึ้นทั้งหมดประมาณสัก สามแสนล้านบาทเนี่ยถ้าเราวางแผนบริหารจัดการที่ดีเนี่ยเราก็อยากจะให้มันน้อยลงนะครับเพราะว่าตัวเลขแสนล้านบาทหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่ที่สุดปัญหาใหญ่ที่สุดคือไอ้การเสียหายมันเกิดขึ้นกับพี่น้องที่เป็นพี่น้องที่มีรายได้ที่อยู่ค่อนข้างน้อยและก็เป็นพี่น้องที่อยู่ในภาวะยากจนแล้วก็มีปัญหาความเสี่ยงในเรื่องของหนี้สินเราเราเป็นห่วงจุดนั้นมากกว่าเพราะงั้นเราอยากจะให้มีมาตรการที่ดีพอในการที่จะทำให้พี่น้องกลุ่มนี้นะครับไม่ได้รับผลกระทบหรือได้รับผลกระทบน้อยที่สุด ผมคิดว่านักลงทุนกังวลสามเรื่อง หนึ่งก็คือภาพรวมของเศรษฐกิจโลกที่มันยังดูไม่ค่อย แน่นอนมากนักนะครับ ยังดูมีความเสี่ยงหลายๆเรื่องนะครับ สองก็คือภาวะเศรษฐกิจในประเทศที่ก็ซบเซาไปด้วยนะครับ สามก็คือทิศทางของการจัดตั้งรัฐบาลนะครับ ว่าเจตจำนงของพี่น้องประชาชนเนี่ยจะได้รับการยอมรับมากน้อยแค่ไหน หรือถ้าไม่ยอมรับเจตจำนงของพี่น้องประชาชน มีการฟอร์มรัฐบาลในรูปแบบที่ไม่ใช่หลักการทั่วไปตามระบอบประชาธิปไตยเนี่ยความไม่พอใจของพี่น้องประชาชนจะมากแค่ไหน และมันจะกระทบกับเศรษฐกิจโดยรวมอย่างไรนะครับ อันนี้คือสามประเด็นหลักๆนะครับ แน่นอนอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องก็คือทิศทางของรัฐบาลใหม่ที่จะเกิดขึ้นนะครับ ว่ารัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ยจะมีแนวนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยอย่างไร ผมเชื่อว่านักลงทุนกับประชาชนเนี่ยมีความต้องการคล้ายกันในแง่ที่อยากจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในประเทศนี้เนาะ แต่รายละเอียดของความเปลี่ยนแปลงก็อาจจะมีบางอย่างที่ตรงกัน แล้วก็บางอย่างที่แตกต่างกัน นักลงทุนก็อาจจะยังกังวลอยู่ว่าเมื่อเราสามารถทำให้ประเทศของเราเนี่ยมีสวัสดิการทั่วหน้ามากขึ้นนะครับ ประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในภาพรวมเศรษฐกิจและก็กับนักลงทุนเนี่ยคืออะไร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ความต้องการอาจจะมีความแตกต่างกัน แต่เราเชื่อว่าถ้าได้มีรัฐบาลที่เข้ามาบริหารตามเจตจำนงที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยเราเชื่อว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะคลี่คลายตัวลงไป เพราะว่าสวัสดิการทั่วหน้าที่จะลงไปถึงพี่น้องประชาชน การป้องกันไม่ให้เกิดผลกระทบกับเอลนีโญมากเกินไป มันก็จะหมายถึงกำลังซื้อของพี่น้องประชาชน แล้วก็มันก็จะย้อนกลับมาเป็นการเติบโตทางเศรษฐกิจในลักษณะที่ใกล้เคียงกับศักยภาพที่แท้จริงของประเทศไทยมากขึ้นครับ ก่อนอื่นผมคิดว่าการย้ายฐานการผลิตของนักลงทุนส่วนหนึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามวงจรของเศรษฐกิจนะครับก่อนที่เขาจะย้ายฐานมาประเทศไทยเขาก็ทำการผลิตอยู่ที่ประเทศอื่น โจทย์มันคืออยู่ที่ว่า ย้ายมาเพราะอะไรนะครับ ในอดีตก็อาจจะย้ายมาเพราะว่าเรามีแรงงานราคาถูก เรามีทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสมบูรณ์ หรือเราอาจจะมีข้อได้เปรียบในเรื่องของภาษีในการที่จะส่งออกไป แต่ผมคิดว่าปัจจุบันนี้นักลงทุนเวลาคิดถึงประเทศไทยเนี่ยไม่ได้คิดถึงในแง่มุมนั้นอีกแล้วนะครับ สิ่งที่คิดถึงก็คือความพร้อมในเรื่องกำลังคน ความสามารถในเชิงเทคโนโลยี และก็ทิศทางการพัฒนาของรัฐบาลที่จะต้องมีความชัดเจนมากขึ้นนะเมื่อทั้งสามอย่างเนี่ยเรายังต้องยอมรับว่าเราก็ยังมีปัญหา เขาก็อาจจะนึกถึงโจทย์เดิมๆ ก็คือย้ายไปหาแหล่งที่มีแรงงานที่ต้นทุนถูกกว่าเรา อันนี้ก็เลยไปที่ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ หรือแหล่งที่มีทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์กว่าเรา ก็อันนี้ก็ไปที่ประเทศเพื่อนบ้านเรา เพราะงั้นผมคิดว่าเราจำเป็นจะต้องคิดถึง สามสิ่งแล้วก็สื่อสารให้นักลงทุนในต่างประเทศให้เห็นชัดเจนว่าเรามีความพร้อมในเรื่องกำลังคนเรามีความพร้อมในเรื่องเทคโนโลยีซึ่งสองเรื่องนี้เราพร้อมกว่าประเทศเพื่อนบ้านแต่เราต้องสื่อสารให้ชัดเจนด้วยข้อที่สามก็คือทิศทางการพัฒนาประเทศของเราว่าเรากำลังจะมุ่งสู่ทิศอะไรอย่างแท้จริงนะครับผม จริงๆการย้ายออกไปก็อย่างที่บอกว่าเกิดขึ้นมาต่อเนื่องนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับแล้วก็แม้ว่าสมมติว่าเขาจะคิดในช่วงนี้กว่าที่มันจะเกิดผลจริงๆก็คงอีกระยะหนึ่งเพราะงั้นไอ้สิ่งที่มันเห็นกันอยู่ในระยะนี้มันคงไม่ใช่ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงในทางการเมืองครับ ผมคิดว่าจุดสำคัญคือนักลงทุนเนี่ยถ้าจะคิดเรื่องค่าแรงก็ดีถ้าจะคิดเรื่องของภาษีก็ดีเนี่ยหลายประเทศก็มีความดึงดูดใจมากกว่าประเทศไทยอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นสิ่งที่พรรคก้าวไกลเราคิดเนี่ยก็คือการสร้างแรงดึงดูดใจใหม่ๆให้กับนักลงทุนนะครับแรงดึงดูดใจที่เราจะกำหนดทิศทางให้ชัดเจนว่า Made with Thailand นะครับอะไรที่ประเทศไทยมีความเก่งมีความสามารถและเราจะเข้าไปเชื่อมต่อกับ supply chain ของโลกอันนี้เป็นสิ่งที่ พรรคก้าวไกลและก็พรรคร่วมรัฐบาลหลายๆพรรคกำลังหารือกันอยู่ว่าทิศทางการที่เราจะเป็นจุดหมายในการลงทุนเนี่ยมันจึงไม่ใช่เป็นข้อได้เปรียบแบบเดิมซึ่งเราคงจะได้เปรียบแบบเดิมยากแล้วแต่ว่าเป็นลักษณะของการสร้างข้อได้เปรียบแบบใหม่ซึ่งเรายังมีความได้เปรียบอยู่ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสัก สามสี่ เรื่องที่ เราค่อนข้างชัดเจนนะครับอย่างเวลาเราพูดเรื่องการแพทย์เนี่ยเราก็จะเห็นชัดเจนว่าเทคโนโลยีทางด้านการแพทย์ของเราเนี่ยติดระดับโลกนะครับการให้บริการของเราเนี่ยอาจจะเรียกว่าเป็นระดับนานาชาติมีผู้คนหลายชาติเลยเข้ามาในประเทศไทยเข้ามารับการรักษาพยาบาลเพราะงั้นการที่เราจะมุ่งหน้าในแง่ของการที่จะพัฒนาทางด้านการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นไปได้มันก็เหลือโจทย์ที่ว่าทำยังไงที่ทำให้ทิศทางการพัฒนาอันนี้มันตอบโจทย์ของพี่น้องคนไทยด้วยทำยังไงให้ระบบบริการสุขภาพของคนไทยเราเนี่ยดีไปพร้อมๆกันด้วยทำยังไงที่การที่เราเปิดการแพทย์ไปสู่ทั่วโลกไม่ใช่กระบวนการที่ทำให้คุณหมอไหลออกไปสู่ช่องทางที่เป็นการให้บริการกับภาคเอกชนหรือกับคนต่างประเทศในขณะที่ภารกิจของคุณหมอที่ดูแลคนไทยในประเทศกับล้นมือจนทำงานมากเกินไปการจัดระบบแบบนี้นะครับนั่นคือสิ่งที่เราเรียกว่าการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างลองนึกภาพว่าถ้าเราสามารถทำให้คุณหมอสามารถที่จะทำงานนะครับในระบบดูแลคนไทยได้โดยที่ไม่ต้องเป็นภาระเหนื่อยยากกับคุณหมอมากเกินไปในขณะเดียวกันเราก็ให้บริการกับคนต่างประเทศได้ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นทิศทางที่เราสามารถที่จะ สร้างเศรษฐกิจของเราในอนาคต รวมถึงการที่เราอาจจะต่อยอดจากสุขภาพไปสู่สิ่งที่ในภาษาอังกฤษเขามักจะเรียกกันว่า care sector ก็คือระบบที่จะต้องดูแลผู้คนนะครับ เพราะว่าเราทราบกันดีอยู่ว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมสูงวัย แต่ระบบที่จะดูแลผู้สูงอายุที่เรียกว่า long term care นะครับ เราก็ยังไม่ค่อยมีนะฮะ การดูแลผู้ที่ติดบ้านติดเตียง เราก็ยังใช้เป็นภาระของแต่ละบุคคลเป็นหลักนะครับ เพราะงั้นถ้าเรามีระบบ long term care ที่ดี สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือเกิด sector เศรษฐกิจใหม่ เกิดการจ้างงาน ในขณะเดียวกัน คนที่ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ป่วย ก็ไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานเพื่อมาดูแลคุณพ่อคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ แต่เรามีระบบดูแล เพราะงั้น productivity โดยรวมของเศรษฐกิจก็จะดีขึ้น อันนี้คือตัวอย่างง่ายๆ เรื่อง medical sector กับ care sector อันนี้คือตัวอย่างที่เราสามารถที่จะพัฒนาต่อยอด และก็พอเราพูดถึง care sector เช่น long term care นอกจากดูแลคนไทยแล้ว บางส่วนเราก็ยังสามารถดูแลคนต่างประเทศที่จะเข้ามาทำงานในประเทศไทยได้ด้วยครับ โทษทีเข้ามาอยู่อาศัยมาพักในช่วงท้ายในประเทศไทยได้ด้วย ก็อย่างน้อยที่สุดมันอาจจะไม่ใช่เทรนด์สำหรับประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงครับ คือประเทศที่มีรายได้ปานกลางค่อนข้างสูงมันหนีไม่พ้นที่ผู้คนจะต้องมีรายได้เพิ่มมากขึ้น ต้องมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เวลาเรามีคุณภาพชีวิตดีขึ้น ก็หมายความว่าเรามีค่าใช้จ่ายในการดำรงชีวิตเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่าแรงก็เพิ่มขึ้น ทั้งหมดมันเป็นมันเป็นวัฏจักรมันเป็นกลไก เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราเป็นประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างสูง แล้วก็เราเป็นประเทศรายได้สูง ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำเราอยู่ในเกณฑ์ที่คนทั่วไปไม่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างอย่างดีพอ มันมันเป็นเรื่องที่เราจำเป็นจะต้องต้องวิวัฒนาการต้อง evolve ไปในทิศทางนี้ แต่แน่นอนการเปลี่ยนผ่านหรือ transition เนี่ยมันก็จำเป็นต้องใช้มาตรการหลายมาตรการควบคู่กัน ทั้งการกระตุ้นเศรษฐกิจ การสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุน การทำให้ผู้คนในประเทศเนี่ยมีสวัสดิการที่ดีพอ และสามารถมี productivity ที่ดีได้ ผมคิดว่าจุดหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่สามารถเชื่อมโยงนักลงทุนให้ให้มองเห็นภาพเดียวกันก็คือการมีสวัสดิการที่ดีกับ productivity แต่ว่าจริงๆแล้วในตำรา บริหารธุรกิจทั้งหลาย ตำราเศรษฐศาสตร์ทั้งหลาย สองสิ่งนี้มันเชื่อมโยงกัน เรามี productivity ที่ดีไม่ได้หรอกครับ ถ้าเรายังเป็นห่วงว่าคุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ติดเตียงที่บ้านเราใครจะเป็นคนดูแล เรามี productivity ที่ดีไม่ได้หรอกครับ ถ้าเราเป็นห่วงว่าเราจะกลับไปรับลูกทันไหมหรือเราต้องส่งลูกไปให้คุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดหรือไม่ ทั้งหมดเนี่ยครับมันเป็นภารกิจที่รัฐบาลใหม่จำเป็นจะต้องสร้างความเชื่อมโยงให้มันเกิดขึ้นให้ productivity คุณภาพชีวิต และความสามารถในการแข่งขันมันเดินไปพร้อมๆกันครับ จริงๆแล้ว สถานการณ์ปีนี้กับที่ผ่านๆมาอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยค่าครองชีพเนี่ยมันได้ปรับขึ้นไปในปีที่แล้วแล้วก็การปรับขึ้นเนี่ยไม่ได้ปรับขึ้นในภาวะเศรษฐกิจที่ที่ที่บูมหรือว่าเฟื่องฟูแต่ว่ามันปรับขึ้นเนื่องจากว่าอุปทานนะฮะหรือ supply เนี่ยมันขาดแคลนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเช่นเนื้อสัตว์ก็ดีหรือว่าเช่นเรื่องน้ำมันที่มันราคาสูงขึ้นเพราะงั้นเมื่อฐานเนี่ยมันปรับสูงขึ้นไปในขณะเดียวกันกำลังซื้อของคนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ดีขึ้นตามนะครับผมก็คิดว่าผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยก็รู้ว่าฐานของตัวเองเนี่ยมันสูงเกินไปแล้วผมเองเนี่ยไม่ไม่อาจจะมองภาพต่างกันว่าผลนี้จะไม่ได้มีลักษณะของการปรับตัวในลักษณะของการขึ้น ค่าราคาสินค้าเพื่อมารับกับค่าครองชีพในทางตรงกันข้ามผมคิดว่าผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยจะมองเห็นว่านี่คือโอกาสที่มันเหมือนกับที่เขาขึ้นราคาไปปีที่แล้วอ่ะแล้วความต้องการซื้อมันลดลงอ่ะผลนี้ความต้องการซื้อมันจะกลับมาเท่าเดิมโดยที่เขาไม่จำเป็นต้องเพิ่มราคาเพิ่มขึ้น ผมคิดว่าวัฏจักรอันนี้มันแตกต่างจากครั้งที่ผ่านๆมานะครับเราจึงเห็นภาพนะอยากให้มองภาพราคาของเพิ่มขึ้นจริงๆแล้วร้านค้าน่าจะเปิดมากขึ้นใช่ไหมครับแต่ราคาของเพิ่มขึ้นแต่ร้านค้าปิดตัวมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะว่ากำลังซื้อไม่มีเพราะงั้นไอ้การเพิ่มค่าแรงก็ดีการเพิ่มสวัสดิการก็ดีเนี่ยผมมองในมุมที่จะทำให้กำลังซื้อเพิ่มขึ้นและผมเชื่อว่าพี่น้องผู้ประกอบการจำนวนไม่น้อยรู้ว่าสิ่งที่ตัวเองขาดไปคืออะไรมันไม่ใช่ตัวเองจะต้องไปเพิ่มราคาแต่ตัวเองจะได้โอกาสในการที่จะมีกำลังซื้อมีคนจำนวนมากขึ้นมาซื้อของนะครับเพราะงั้นผมอาจจะมองสถานการณ์เนี่ยต่างกันออกไปแต่แน่นอนเราไม่ได้ปฏิเสธว่าสิ่งที่เราจะต้องเป็นห่วงและต้องให้การดูแลคือผู้ประกอบการธุรกิจที่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจรายย่อยซึ่งจะต้องเป็นคนจ่ายค่าแรงในกรณีแบบนี้ครับเขาอาจจะได้รับผลกระทบจากต้นทุนค่าแรงงานที่เพิ่มขึ้นซึ่งนั่นหมายความว่าจะต้องมีตัวช่วยไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการหักลดหย่อนภาษีได้เพิ่มขึ้นก็ดีนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดการสมทบประกันสังคมก็ดีรวมถึงการกระตุ้นให้ผู้คนเนี่ยไปใช้สินค้าจากรายย่อยเพิ่มขึ้นอย่างเช่นนโยบายหวยใบเสร็จช่วย เอส เอ็ม อี แบบนี้เป็นต้นครับ ก็อาจจะไม่ได้เชิงว่ามีทุเรียนตัวเดียวนะครับก็อาจจะแล้วแต่สถานการณ์นะแต่ว่าก็ก็จริงว่าในสถานการณ์ปี สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยเห็นตัวอื่นมากนักนะครับ จริงๆแล้ว วิธีการบริหารจัดการที่ดีก็คือการที่จะเข้าไปนะครับดูแลกลไกตลาดในช่วงเวลาที่มันเป็นช่วงเวลาวิกฤต สินค้าเกษตรเนี่ยที่เราพูดว่าราคาตกเนี่ยแล้วก็มีผลผลิตเกินในความเป็นจริงมันไม่ได้เกินไปมากนะครับบางกรณีเนี่ยเกินไปประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ราคาตกลงมาเกือบครึ่งหนึ่งของราคาปกติเพราะงั้นการเข้าไปบริหารส่วนที่มันเกินมา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจึงเป็นส่วนที่จะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบแล้วก็การดำเนินงานที่ฉับพลันรวดเร็วแล้วก็ในขณะเดียวกันก็โปร่งใสด้วยผมยกตัวอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้ก็คือลำไยนะครับลำไยเนี่ยมีความต้องการในหลายประเทศนะครับประเทศอย่างเช่นเวียดนามซึ่งก็ปลูกลำไยส่งออกไป สิบหก ประเทศแต่ประเทศไทยเราส่งไปประเทศจีน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของลำไยทั้งหมด นั่นแปลว่าวิธีการบริหารจัดการวิธีการเตรียมการของเราอาจจะไม่ดีพอนะครับ ลำไยปีที่แล้วที่ราคาไม่เป็นที่ตอบโจทย์ของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนลำไยเลยผลผลิตเกินไปไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลักประมาณแสนตันซึ่งแปลว่าตัวเลขนั้นเนี่ยมันควรจะต้องถูกนำไปใช้เพื่อการอื่นอย่างเช่นการแปรรูปนะครับการแปรรูปลำไยสามารถทำได้หลายรูปแบบมากนะครับหนึ่งในรูปแบบที่เราควรจะส่งเสริมก็คือการที่มาทำเป็นสุราก้าวหน้าก็ดีหรือมาทำเป็นน้ำอย่างเช่นไซเดอร์หรือน้ำผลไม้ก็ดีซึ่งทั้งหมดนี้เราต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนและเมื่อเกิดเหตุสามารถดำเนินการได้ทันทีและเหตุปีนี้ถ้าจะเกิดขึ้นก็คือต้นเดือนกรกฎาคมมันก็เลยวนกลับมาสู่ที่ว่าทำไมเราถึงจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลเข้ามาดูแลปัญหาเหล่านี้โดยเร็วที่สุดและไม่ใช่มีแค่รัฐบาลแต่ต้องมีแผนที่ชัดเจนว่าจะดำเนินการอย่างไรกับลำไย ในขณะเดียวกันทุเรียนก็ไม่อยากให้ประมาทนะครับทุเรียนเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมีสองปัญหาที่เราเผชิญแล้วแน่ๆนะครับหรืออาจจะเผชิญในเร็วๆนี้หนึ่งก็คือปัญหาเรื่องเอลนีโญหรือภัยแล้งนี่แหละทุเรียนเนี่ยเป็นพืชที่ไม่สามารถที่จะขาดน้ำได้เลยไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ไม่ให้ผลก็ตามหรือไม่ว่าต้นจะใหญ่แล้วก็ตามเพราะงั้นพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบอยู่จริงๆเนี่ยเขาเตรียมบ่อเอาไว้เสมอเนาะเพื่อจะใช้ในการสูบน้ำแต่พื้นที่บ่อที่เขาเตรียมเนี่ยไม่ได้เพียงพอกับสถานการณ์เวลาที่มันเกิดภาวะโลกรวนหรือ อากาศวิปริตเนี่ยนะครับเพราะงั้นอันนี้มันเป็นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องเข้าไปช่วยเขานะทำยังไงที่จะมีคำแนะนำทางเทคนิคมีมาตรการทางการเงินซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะต้องไปซับซิดี้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าไปช่วยในการร่วมลงทุนให้เกิดให้เกิด แหล่งน้ำที่เพียงพออีกเรื่องหนึ่งก็คือ และทุเรียนก็ย้อนกลับมาคล้ายๆลำไย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุเรียนเราก็ส่งออกไปที่ตลาดเดียว เราก็ยังเชื่อว่าพี่น้องชาวจีนก็ยังชอบทุเรียนไทยยังมีความต้องการซื้อ แต่เหตุมันก็อาจจะมีความเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะด้วยระบบโลจิสติกที่อาจจะขัดข้องได้ในอนาคต หรือพฤติกรรมผู้บริโภคที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยเหตุใดก็ตามนะ เพราะงั้นการที่เราไปวางน้ำหนักไว้ที่ตลาดเดียว หรือที่เขาบอกว่าเอาไข่ไปใส่ในตะกร้าใบเดียว ก็อาจจะเป็นความเสี่ยงที่เราจำเป็นต้องคิดล่วงหน้า เพราะงั้นเรื่องการบริหารจัดการสินค้าเกษตรก็จำเป็นที่จะต้องมีแผนสำรองและแผนที่มองการไกลไว้เสมอครับ คือตอนนี้ถ้าเราพูดในแง่ demand นะ demand หมายถึงว่าประเทศจีนมีความต้องการซื้อทุเรียนจากไทยมากน้อยแค่ไหน ก็อาจจะบอกว่ายังยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วง ปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นเนี่ยก็คือปัญหาในเชิงโลจิสติกมากกว่า เช่นเวลาเราส่งเข้าไปเกิดมีปัญหาทุเรียนของเราเขาตีกลับมา เกิดมีปัญหาที่ด่านเขาเหมือนอย่างตอนที่สมัยที่เกิดโควิดนะครับ แล้วก็เรากับจีนไม่ได้มีพรมแดนติดกัน เราก็ต้องผ่านประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นลาวหรือเวียดนาม เพราะงั้นไอ้โจทย์พวกนี้ต่างหากที่เราจะต้องดูแลโดยใกล้ชิด แต่การที่เราพึ่งน้ำหนักตลาดเดียวมันแปลว่าเราต้องดูแลใกล้ชิดมากจนพลาดไม่ได้เลย บวกกับทุเรียนเนี่ยเป็นสินค้าที่เน่าเสียง่ายนะครับ หมายถึงคุณภาพมันเปลี่ยนแปลงได้ภายในระยะเวลาไม่กี่วัน การดูแลเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับ งั้นการกระจายไปยังตลาดอื่นๆเนี่ยก็ก็ดูจะมีความจำเป็นครับ ผมคิดว่าการทดลองตลาดมันจะเป็นตัวที่จะช่วยตอบนะครับ ในอเมริกาในยุโรปก็เหมือนกันนะครับ หลายๆเรื่องมันเป็นสิ่งที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้นะครับ มันก็เหมือนกับสมัยก่อนคนจีนก็อาจจะยังไม่ค่อยได้ทานทุเรียน แต่การทำตลาดนั่นแหละมันเป็นตัวที่ทำให้เขาคุ้นเคยและก็แสวงหา
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ